รีบทำก่อนจะสายหรือว่ารอได้ก็รอนะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าเคสไหนนะครับที่เรารอได้เคสไหนที่เราต้องรีบทำก่อนจะสายเนาะอ่ะผมยกตัวอย่างสองต้นนี้นะครับมาดูกันต้นนี้เป็นไม้สองต้นนี้เป็นไม้เมล็ดที่ด่างมาตั้งแต่แรกนะครับผมแล้วเกิดอาการตัวนี้คือหลุดเผือกเห็นไหมหลุดเผือก สามสี่ ใบแล้วเขาแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นไม้เมล็ดที่ด้านล่างด่างถ้าสังเกตดีๆนะครับแล้วก็เขียวเนาะจากที่เคยทำมานะครับตัวหลุดเผือกเนี่ยเป็นตัวไหนเอ่ยตัวนี้ตัวนี้เป็นเขียวเนาะเห็นไหมข้างล่างอ่ะ
อ๋อข้างล่างด่าง
อ่าข้างล่างด่างครับผมอ่า
อ่าด่างมาชัดเลยค่ะทุกคนด่างมาชัดเลย
อ่ะเราพูดถึงต้นไหนก่อนต้นต้นนี้เนาะอ่าต้นนี้ก่อน
ต้นนี้ดีกว่า
ต้นนี้คือเป็นต้นที่ต้องรีบทำก่อนจะสายนะครับผมเพราะว่าปลายยอดเขาเผือกมา สามสี่ ใบแล้วเห็นไหมเมื่อไรที่เขายังเผือกต่อเนื่องแล้วก็ใบล่างเขาเนี่ยอ่า ทิ้งแล้วหลุดไปนะครับก็คือต้นนี้ก็จะไม่มีพลังงานหลงเหลือแล้วก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับแล้วเขาก็จะยุบลงไปนะครับผมก็คือเราจะสูญเสียเขาไปโดยใช่เหตุเนาะเราต้องรีบแก้เกมก่อนที่เขาจะสายไปนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูด้วย
อื ม อืมโหขอดูอันนี้ โอเคต้นนี้ต่อเลย
แล้วต้นนี้เห็นไหมครับต้นนี้ที่ใบล่างเขาเขียวนะครับแล้วก็ใบล่างเขาไอ้ใบบุญเขาเขียวโทษทีแล้วก็ใบล่างเขายังเขาด่างมา สามสี่ ใบแล้วเขาหลุดเขียวไป
อืมใช่ชัดเลยนะด่างเห็นชัดเลยนะคะเนี่ยอ่ะโอเค
นะครับผมเห็นไหม แล้วก็ เราจริงๆอ่ะเราเราสามารถยกยอดเพื่อหาหน่อหน่อใหม่ได้เลยในไม้ตั้งแต่ขนาดนี้เลยนะครับใช่ครับ
ตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ยนะพี่เกอ๋อโอเค
แต่ถ้าเมื่อแต่ถ้าเราไม่รีบเราสามารถรอได้ถ้าเกิดเขาให้หน่อที่ตาใบล่างเนี่ยเขาก็มีโอกาสเปิดด่างหน่อด่างขึ้นมา
โอเคเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบแต่วันนี้ผมจะมาทำทั้งสองต้นเลยให้ดู
โอเค
นะครับอ่ะ ผมเริ่มเลยเนาะ เพื่อไม่การไม่ไม่การเสียเวลาวันนี้ผมจะต้องทำตัวที่รีบทำก่อนจะสายก่อน อ่ะโอเคผมจะทำการยกยอดไม้ตั้งแต่ขนาดเล็กเลยนะครับแต่ตอนเนี้ยแนะนำคัตเตอร์ต้องคมนิดนึงนะครับแล้วก็ ใส่อ่าโอเค จริงๆควร เทคนิคผมคือหาอะไรยันไว้นิดนึงครับแล้วคัตเตอร์ควรจะคมนะครับแล้วก็
อืม
เราจะยกยอดไม้ต้นเล็กกันเดี๋ยวโทษทีเอาตัวนี้ ป้ายนี่แหละยันไว้แล้วเรากดเลย
อืม
โอเคสำเร็จ
อุ้ยได้แล้วโอ้พี่เคอุ้ยนี่เขาด่างชัดเลยนะเนี่ย
อ่าเห็นไหมตัวนี้เขาเผือกนะเห็นไหมอันนี้เขาด่างชัดเลยไหม
อ๋อเผือกทิ้งไปเลย
ตอนนี้เราจะรอลุ้นตานะครับจาก สามสี่ ใบนี้เพื่อให้เขาเกิด
โอ้อันนี้เป็นลูกไม้เสน่ห์จันทร์หรือไม้เมล็ดนะคะทุกคน
เนาะ ลูกไม้เสน่ห์จันทร์ไม้เมล็ดใช่ครับผมอ่ะ
แก้เกมกันตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆเลยนะอ่ะ
ใช่ครับหลายคนหลายคนบอกว่า อายุแค่ไหนทำได้เนาะมาดูกันว่า <laughs> เดี๋ยวอันนี้
ไม่มีอายุนะคะไม่มีอายุ
ไม่มีอายุครับเมื่อไหร่ที่เราตัดรู้สึกว่าตัดได้มั่นใจในการตัดตัดเลยครับ โอเคอันนี้ผมจะยกยอดเนี่ยครับเขียวมาสี่ใบผมจะยกยอด สักสามใบออกเนาะสามถึงสี่ใบออกก่อนเลยโอเคหาเหลี่ยมตัดนิดนึงอ่าโอเคเหลี่ยมนี้ผมตัดง่าย
อืม อืม
ยันไว้นิดนึงครับกดเลยครับ กดลงไปที่ที่กาบชิดล่างนะครับทะแยงลงไปเลย
โอ้อันนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญหน่อยเนาะพี่เก้เนาะ
อ่าถ้ารู้ถ้ารู้สรีระไม้อย่างที่เคยบอกครับในคลิปก่อนๆเราสามารถ
อืมไปย้อนดูได้นะคะที่ช่อง
เราสามารถทำการแก้เกมได้ตั้งแต่เล็กเห็นไหม
โอ
อ่าโอเคตอนนี้
้
เทคนิคคือยอดต้องล้มออกนะครับเขาจะไม่ไม่แทงออกมาเป็นปีกล้วยเนาะอ่ะ
ลิงขอดูอันนี้หน่อย อันนี้คือข้างล่างเขาด่างชัดเลยนะทุกคนนะเนี่ยด่างชัดมากแล้วอยู่ดีหลุดใช่ไหมเราก็ต้องแก้เกมได้เลย
ใช่ อ่า ใช่ครับเนี่ยเห็นไหมเราติดเนื้อต่อไปเราก็มันจะดึงไม่หลุดเห็นไหมครับ จริงๆชิ้นเนี้ย
อ๋อวิธีสังเกต
ถ้าใครอยากจะลุ้นต่อเอาไปแช่น้ำอ่าทำให้งอกก็ได้เหมือนกันในไม้ขนาดเล็กอ่า
ได้อีก
โอเค
อ๋อเคลียร์เลยอ่ะสรุปนิดนึงค่ะ
เนาะโอเค สรุปนิดนึงก็คือจริงๆอ่ะอย่างที่บอกครับอ่ารีบทำก่อนจะสายกับรอได้ก็รอก็คือ
เออ
ถ้าเผือกเนี่ยควรรีบทำก่อนจะสายไปนะครับ แล้วก็ตัว
อื มเข้าใจเลย
ตัวที่ อ่าหลุดเขียวเนี่ยเราสามารถรอได้ถ้ารอได้เนาะถ้าเราไม่ได้รีบอะไรเนาะรอรอหน่อเขา
เขาก็ยังเติบโตไปได้แต่อันเนี้ยเขาจะยุบทิ้งเราซะก่อน
ใช่ ใช่อันนี้เขาจะยุบทิ้งนะครับผมอ่ะเราให้ดูไหมจะดูไหมว่าจริงๆเนี่ยเล็กแค่ไหนที่เราทำได้เนาะตัวนี้ อ่ะ โอเค
โอ้อันนี้จิ๋วเลยนะพี่เกอ่ะอันนี้ปิดคลิปนิดนึงค่ะ
อ่ะจิ๋วเลยงอกแล้วปิดคลิปเลยครับอ่ะตัวนี้เห็นไหมงอกแล้วเห็นไหมครับ
อ๋อ อันนี้พี่เก้เคยแก้เกมมาแล้ว
นี่คือเล็ก ใช่ครับผมตัวนี้
อันนี้เป็นเคสไหนคะเขียวอ๋อเผือกทิ้ง
เผือกครับ เผือกครับผมตอนนี้เรามาลุ้นต่อว่าถ้าเขาด่างก็โอเค
อ๋อดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะไม่งั้นยุบทิ้งแน่นอนอืมขอบคุณพี่เก้มากเลยคลิปนี้
ดีกว่าไม่ทำอะไรเนาะอ่าใช่ครับผมอ่ะโอเคครับ อ่าโอเค หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับผมสวัสดีครับ